ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูครับ วันนี้อยู่กับผมครับเจิ้นฮะ
ค่ะ ก๊อบแก๊บค่ะ
วันนี้ฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปมูกันที่นะครับวัดใหม่สุปดิษฐารามนะครับที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะ อ่า อืม อ่า วันนี้มาไกลถึงที่นี่เลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวัดนี้เนี่ยนะคะ สวยงามมาก
ครับ
สีทองอร่ามค่ะ คนที่มาที่นี่นะคะ มาขอกราบไหว้เงินทองกันเยอะมากพี่เจิ้น
ใช่ครับรวมถึงโชคลาภด้วยนะพี่ก๊อบแก๊ปครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือด้านหน้าหลวงพ่อเสวยสุขมงคลปฐมชยาภิวัฒน์นะฮะหรือว่าชาวบ้านที่นี่จะเรียกหลวงพ่อท่านนี้ว่าหลวงพ่อใจดีนั่นเองครับ
ค่ะ อ่า เอา
องค์ท่านสวยงามมาก
อ่าแล้วใจดีด้วยใช่ไหม
นะฮะแล้วก็ใจดีด้วยนะครับขอพรอะไรประสบความสำเร็จนะฮะและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับด้านในครับจะมีองค์พระศิวลีองค์ใหญ่นะฮะที่คนมาขอเรื่องเงินทองโชคลาภกันนั่นเอง
อยากขอแล้ว
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปมูกับจุดแรกกันก่อนดีกว่าครับที่ไหนครับ
ค่ะ พระอุโบสถสีทองค่ะกูจะได้เฮงๆปังๆไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับงั้นไปกัน
ไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ด้านในบริเวณพระอุโบสถสีทองนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะพี่กบแก๊ปครับจะเห็นไหมครับว่าด้านนี้นะครับจะมีพระแม่ธรณีก่อนนะครับเป็นเคล็ดลับเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปวัดใดนะครับหากเจอพระแม่ธรณีให้ไหว้พระแม่ธรณีก่อนอันนี้เป็นเคล็ดลับนะในการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนั่นเองครับให้เรามูได้สำเร็จมากยิ่งขึ้นปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ
ค่ะ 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 อ่า เปิดทาง อ่า เดี๋ยวเราจะไปลอดด้านข้างกับพี่เจิ้นค่ะ เป็นป่าพญาราหูนะคะ
ครับ
ไปลอดเอาโชคเอาลาภเอาฤกษ์เอาชัยค่ะไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมไปเลยครับ
ด้านนี้ค่ะ
ขออัญเชิญพระราหูผู้มีฤทธิเดชจงมากลืนกินเคราะห์โศกโรคภัยเคราะห์หามยามซวยขี้โรคโรคร้ายอัปรีจังไรเสนียดจังไรสิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลที่มาร่ำกายตัวข้าพเจ้า คุณผู้ชมครับจุดนี้คือองค์พญาราหูครับให้ขอพรและเดินลอดปากพญาราหูและเป็นการลอดใต้โบสถ์ในคราวเดียวกันฮะเป็นความเชื่อที่ว่าจะสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากตัวเรานั่นเองครับ
ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะเราหลังจากที่เราไหว้พระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตรงบริเวณทางเข้าแม่น้ำท่าจีนนะฮะก็จะมีการสร้างองค์พญานาคครับรวมทั้งนะครับถ้ำจำลองขึ้นนะฮะเปรียบเสมือนดินแดงแห่งองค์พญานาคเลย
ค่ะ โอ้
นะใครที่เป็นลูกหลานองค์พญานาคนะครับต้องมามูที่นี่เลยครับพี่โอแก๊ปครับ
ค่ะ ห้ามพลาดเลย เพราะฉะนั้นรีบไปดีกว่ามา
ได้ครับ
อ่า สวยงามมากเลยค่ะ ไปเลย
ครับผมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดมูอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองครับซึ่งจุดนี้พี่อมแก๊ป
ค่ะ ค่ะ
พูดแล้วขนลุก
ทำไม
ใครที่มาขอมักจะประสบความสำเร็จเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ
ก็คือจากคำบอกเล่าของคนแถวนี้เลยเนาะ
ใช่ฮะ
ทุกคนมาปังหมด
ก็คือหนึ่งเลยเคล็ดลับการขอเนี่ยคือหนึ่งต้องบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและหลังจากนั้นขอพรเพียงแค่หนึ่งข้อ
ค่ะ ข้อเดียวเท่านั้น
แบบมั่นเลยแบบมั่นๆเลย
ที่อยากได้
ตั้งจิตเลย
จุดนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วพอถ้าเกิดขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปในถ้ำกัน
ก็คือไปขออีกข้อหนึ่ง <laughs> ได้เลยฮะ
ซึ่งด้านในน่าสนใจมากนะครับ
ยังไงครับพี่โอแก๊ป
ก็จะมีเศียรด้วยนะคะกับจากพ่อปู่ค่ะ ก็สามารถนะคะนำหัวเราเนี่ยเนาะไปศีรษะเรานะคะ
ศีรษะ ครับ
ไปขอพรได้
และถัดออกไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
อ่า
วิวริมแม่น้ำท่าจีนนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันต่อเลยครับ
ค่ะ เจิ้นค่ะและสิ่งที่ห้ามพลาดนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมาที่วัดนี้ค่ะ ก็คือการมาสักการะบูชานะคะ ขอพรพระศิวลีองค์ใหญ่ทางด้านหลังนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าจากตำนานความเชื่อค่ะ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าการมากราบไหว้บูชาขอพรนะคะ พระศิวลีจะทำให้ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน
ครับผม
นะคะและถ้าเกิดได้บูชานะคะ และท่องคาถาบูชาพระศิวลีเป็นประจำก็จะทำให้ไม่ขัดข้องเรื่องเงินทอง และยังมีโชคลาภอีกด้วยนะคะ เจิ้นขาเออ
ใช่ครับเรียกได้ว่าครับเงินทองไหลมาเทมาคุณผู้ชมนะใครที่ประสบปัญหาด้านการเงินหรือว่าอยากให้เงินโฟลว์มากยิ่งขึ้นนะครับลองท่องคาถาของพระศิวลีได้เลยนั่นเองครับ
ปัง ค่ะ อ่าและทางวัดนะคะ เจิ้นยังมีการทำพิธีบังสกุลด้วยค่ะ นอนลงศพนะคะ แล้วก็สวดปัดเป่านะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ให้ออกไปนะคะ ที่วัดใหม่สุปดิษฐาราม แห่งนครชัยศรีแห่งนี้นะคะ ต้องบอกเลยจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีวัดเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราได้มาที่นี่กันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรมามูเตลูกันค่ะคุณผู้ชม
ครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวเราขอตัวไปไหว้นะครับขอพรนะครับให้การเงินคล่องๆก่อนนะฮะเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันที่สตูดิโอครับ
ค่ะ ค่ะ